มาดูการ เผาถ่านนะครับ แบบหลุมนะครับแบบหลุม ทำเป็นท่อ ควันออกครับ อันนี้ก็ขุดหลุมนะครับประมาณ ลึกประมาณ หกสิบเซนนะครับ กว้างเมตรยี่สิบนะครับ กว้างเมตรยี่สิบยาวสองเมตรนะครับ ไม่รู้ว่าถ่านจะได้กี่ถุงปุ๋ยนะครับ คอยดู คนที่เป็นถ่านแล้วนะครับจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ใส่ไม่สูงนะครับ ไม้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ใต้ต้นมะม่วงด้วยนะครับนี่กำลัง ออกดอกเลยนะครับ สภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับ ของ บ้านนอกบ้านนาเรานะครับ อันนี้ก็มันนะครับยังไม่ได้ถอนนะยังไม่ได้ขุดนะครับ อีกสองเดือนนะครับประมาณ มกราคมพานะครับ อันนี้ก็มาให้ดูการเผาถ่านแบบแบบหลุมนะครับ คอยดูตอนต่อไปนะครับตอนที่เป็นถ่านแล้วนะครับว่าจะได้กี่ถุงนะครับ อีกกี้ก็มาด้วยนะครับ ต้องมัดเอาไว้ไม่ได้หรอกเดินไกลนะครับตามหา ลงโคลน มันลงโคลนด้วยนะครับอีกกี้นี่ เป็นหมาที่น่ารักไม่อยากให้มันสะอาดนะครับ ไม่อยากปล่อย ให้เขาเดินเพราะว่ามันจะไปทั่วแหละครับ ก็เป็นเรื่องของหมาเนาะถ้าปล่อยก็ตามหาวุ่นเลยครับ มาดูสภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับ ของบ้านเรานี่เวลาก็จะค่ำแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สี่แยกนะครับในหมู่บ้าน ภาพทั่วไปนะครับ หมู่บ้านเล็กๆแต่อยู่ในตัวอำเภอนะครับ ตรงนี้ เป็นเขต อบตนะครับ ไม่ใช่ของเทศบาลนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ